สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะครับก็เป็นคลิปที่ดูได้ทั้งราศีและก็ทั้งลัคนานะครับใน ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความสัมพันธ์โดยพอประมาณเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับกับพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จนะครับนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ชาวราศีพฤษภนะครับและก็ลัคนาพฤษภนะครับว่าพลังดวงของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคมนี้นะครับวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอคำตอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อพลังดวง เทวดาจะสื่อพลังดวงผ่านมาตั้งไพ่ยิปซีให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในลักษณะใดบ้างนะครับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับส่วนท่านที่รู้เวลาเกิดนะครับท่านก็สามารถที่จะเช็คหาลัคนาได้นะครับว่าท่านนั้นเกิดในลัคนาใดนะครับแต่ถ้าไม่สามารถทราบได้ก็ให้ฟังคำทำนายที่เป็นราศีของท่านนะครับว่าวันเกิด เดือนเกิดของท่านนะครับอยู่ใน ช่วงไหนนะครับที่มีการจัดแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็มาดูนะครับ ขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนของผู้ที่ เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ขอไพ่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนหน่อย อาจจะเจอกับการต่อสู้นะครับเรียกว่าไฟติ้งพอสมควรนะครับในช่วง สิบ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของมีนาคมนี้นะครับที่อาจจะมีอะไรก็มาทำให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภต้องฝันฝ่ากับสถานการณ์ของความ ย้อนแย้งอะไรที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่บางทีอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความคิดเห็นหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แต่คิดว่าท่านก็สามารถที่จะบริหารจัดการนะครับให้ผ่านไปได้ด้วยดีที่จะบริหารสู่ความเจริญเติบโตต่อไปนะครับ มีการตื่นรู้ตื่นตัวนะครับ Judgment นะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของการได้รับโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามานะครับได้รับการประกาศสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้ไปสู่เส้นทางของความเติบโตต่อไปนะครับหรือบางท่านที่ก็เรียกว่าบางทีที่ผ่านๆมาบางท่านอาจจะเจอกับสภาวะที่ซบเซาเงียบเหงานะครับที่อะไรที่ทำไปแล้วอาจจะไม่กระเตื้องขึ้นมานะครับก็อยู่ในสภาพนิ่งอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะมีการต่อสู้นะครับทุ่มเทมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะฟื้นสู่การเติบโตมาพลิกมีชีวิตชีวามีความคึกคักนะครับที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามานั่นเองนะครับก็เรียกว่ามีการตื่นรู้ตื่นตัวกับสภาวะต่างๆที่เคยเจอกับสภาวะอะไรที่เข้ามาเป็นเรื่องของความยุ่งยากให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับแล้วก็มีการพลิกสภาวะนะครับจาก อะไรที่แย่ๆนะครับอะไรที่ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์นั้นนะครับก็เรียกว่าพลิกจากการตื่นตัวตื่นรู้ในครั้งนี้กลับมาฟื้นคืนสู่ชีวิตใหม่นะครับที่จะพลิกจากสภาวะสภาวะของการเงียบเหงาซบเซาไปสู่เส้นทางของความคึกคักจากสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ก็ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมที่จะมีเข้ามาเติมเต็มจากอีกสภาวะหนึ่งไปอีกสภาวะหนึ่งนะครับจากสิ่งที่ไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ก็ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองนะครับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะมีเข้ามามีชีวิตชีวานะครับโอกาสของการได้รับพลังสนับสนุนจากคนในครัวเรือนก็ตามนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรอะไรก็ตามนะครับที่มาส่งเสริมกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนี้นะครับที่จะ ปลิใบ แตกยอดออกดอกออกผลในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปให้กับชาวราศีพฤษภนะครับ แต่ก็ไปแบบต่อมานะครับ ความเป็นเสถียรมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันระหว่างลูกน้องหัวหน้าเจ้านายลูกจ้างนะครับที่จะเห็นผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับที่จะได้กอบโกยในเรื่องของผลตอบแทนเข้ามานะครับที่จะได้รับผลตอบรับซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับเมื่อเจ้านายเจริญเติบโตรุ่งเรืองลูกน้องก็ย่อมจะมีความมั่นคงไปด้วยนะครับเมื่อลูกน้องร่วมแรงร่วมมือร่วมใจนะครับสนับสนุนให้เจ้านายมีความเติบโตลูกน้องก็ย่อมจะได้รับผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าซึ่งกันการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนายจ้างลูกจ้างนะครับก็จะมีความมั่นคงเป็นเสถียรที่มองถึงผลประโยชน์ร่วมกันที่จะกอบโกยร่วมกันนะครับก็ทำให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องและก็มั่นคงมีความเป็นเสถียร นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ในเรื่องของใจร้อนนะครับหงุดหงิดนะครับเพราะว่า อัศวินถือดาบขึ้นมาในเรือนของอารินะครับแล้วก็ไพ่ใบเล็กขึ้นมาห้าไม้เท้านะครับที่อาจจะเป็นสภาวะของบางทีนั้นอาจจะทำให้ มีปากมีเสียงอะไรกันได้บ้างบางทีนะครับถ้าท่านไม่ควบคุมอารมณ์ในช่วงดังกล่าวนี้นะครับก็ ระมัดระวังด้วยนะครับบางท่านอาจจะมีสภาวะของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ช่วยเช่นกันนะครับแต่ว่าท่านไม่ระมัดระวังไม่ระงับอารมณ์ขึ้นนะครับซึ่งบางทีนั้นอาจจะมีความแตกแยกขึ้นมาหรือความย้อนแย้งอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็มีปากมีเสียงทำให้ท่านหงุดหงิดใจร้อนนะครับเราไปเดทก็ขึ้นมาด้วยก็ต้อง ระมัดระวังนะครับที่บางทีถ้าว่าท่านไม่ปรารถนาในเรื่องของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ ดูหน้าที่เดิมรับผิดชอบหน้าที่เดิมแล้วก็จบอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาอะไรลงนะครับแล้วก็สู่การ ตื่นตัวตื่นรู้ปรับปรุงอะไรใหม่แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ให้เป็นไปในสภาวะที่สามัคคีสอดคล้องซึ่งกันและกันนะครับแต่ถ้าว่ามีการมีปากมีเสียงกันมากมายแล้วก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะทำให้บางทีก็มีการ จบจากสวาวาระจากสภาวะหนึ่งไปอีกสภาวะหนึ่งได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ โอกาสของการ เปลี่ยนหุ้นส่วนใหม่ได้ด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะมีเข้ามาถ้าว่าไม่มีการ ควบคุมในสภาวะอารมณ์นะครับซึ่งอาจจะมีปัญหาในระหว่างหุ้นส่วนก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามา ที่บางทีในเรื่องของขัดผลประโยชน์หรืออะไรเข้ามาก็ได้ด้วยนะครับซึ่งมีโอกาสในการที่จะแตกแยกแล้วก็มีการเปลี่ยนกับ หุ่นส่วนใหม่ก็ได้สำหรับบางท่านนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแล้วก็เป็นสู่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะมีเข้ามาที่จะเจริญงอกงามแต่ว่าการเปลี่ยนนี้นะครับแม้ท่านจะจบกับหุ้นส่วนเก่าก็ตามก็มีโอกาสหุ้นส่วนใหม่เข้ามาเติมเต็มนั้นจะมีคุณภาพมากกว่าเดิมนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเติบโตที่ดีกว่าผ่านๆมานะครับสามดาบนะครับผลกระทบ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับที่อาจจะทำให้มีปัญหานะครับกระทบกระเทือน ที่อาจจะมาในเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับจากในเพื่อนร่วมงานร่วมหุ้นส่วนอะไรกันนะครับที่อาจจะกระทบกระเทือนถึงแตกหักได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับแล้วก็ ต้องรู้จักยืดหยุ่นปลอนปลนนะครับราชินี ถือดาบนะครับถ้าว่าใครไม่ปรารถนาในเรื่องของการที่จะให้มีอะไรจบลงนะครับกับการมีปากมีเสียงการทะเลาะการไม่ลงรอยอะไรกันนะครับก็ท่านควรจะยืดหยุ่นผ่อนคลายนะครับพร้อมที่จะฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงนี้นะครับแล้วก็สร้างโอกาสอะไรที่ดีๆนะครับมาผูกพันกันใหม่ นะครับเพราะว่าไพ่ใต้สำรับก็บ่งบอกถึง The Tower เข้ามาด้วยนะครับจึงบ่งบอกถึงสภาวะอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนในโครงการอะไรที่เตรียมการเอาไว้ก่อนอาจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับก็อย่างที่กล่าวบางทีมีปัญหาระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วยกันก็ได้หรือระหว่างหุ้นส่วนอะไรนะครับที่อาจจะเข้ามากระทบกระเทือนและมีโอกาสในการแตกหักได้ด้วยแต่ว่าไม่ควบคุมอารมณ์ไม่ระมัดระวังในเรื่องของ การ ควบคุมไม่ไม่ใจร้อนไม่หงุดหงิดอะไรง่ายนะครับและทุกอย่างความฝันปรารถนาของท่านจะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตได้ในทิศทางที่ดีเจ็ดถ้วยนะครับที่จะมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับในความสำเร็จอะไรที่จะเกิดความเสียหายนะครับก็จะเกิดความมั่นคงในทิศทางที่ดีอย่างไรก็ตามนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การส่งเสริมให้การสนับสนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองนะครับบุญบารมีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับ พลังแห่งความรู้ของท่านก็เป็นพลังที่ทำให้ท่านตัดสินใจอะไรออกมาในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ สิ่งสำคัญก็คือระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในช่วงสิบห้าในเรื่องในครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมนี้นะครับที่ชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภต้องระมัดระวังนะครับถ้าว่าตั้งใจร้อนคล้อยตามไปสภาวะ ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะทำให้มีการแตกหักอะไรเกิดขึ้นได้นะครับในเกี่ยวกับเรื่องการงานธุรกิจของท่านอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนหน้าที่จบอีกวาระหนึ่งไปอีกวาระหนึ่งก็ได้เกิดขึ้นนะครับหรือมีการโยกย้ายอะไรขึ้นที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับแต่ว่าท่านไม่ควบคุมในสภาวะอารมณ์นะครับและช่วงนี้เป็นช่วงของอากาศร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องควบคุมอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะครับทั้งไพ่สามดาบขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมาโดยเฉพาะห้าไม้เท้าขึ้นมาใบแรกนะครับแล้วก็มีมาสนับสนุนด้วย The Tower ในเรือนของคัมมะนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดีไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมท่านต้องยืดหยุ่นนะครับรู้จักผ่อนคลายราชินีถือดาบนะครับยอมฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับแล้วก็นำมาวิเคราะห์มาใส่ใจกันด้วยเหตุด้วยผลคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาและทุกอย่างก็จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตที่จะเข้าใจมีความสามัคคีกลมเกลียวนะครับที่จะมองถึงผลประโยชน์ร่วมกันที่จะเกิดความสำเร็จและก็มีความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เคยมีปัญหาเคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้นะครับก็ทำความเข้าใจกันและก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีชีวิตชีวาที่จะมีความร่วมมือซึ่งกันไม่ว่าระหว่างหุ้นส่วนก็ตามหรือระหว่างเพื่อนร่วมงานก็ตามนะครับในหน่วยงานในองค์กรต่างๆนะครับและทุกอย่างก็จะเป็นเป้าหมายของความสำเร็จเข้ามาที่จะกอบโกยผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางการเงินในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั้นนะครับด้วยความเป็น Judgment นะครับช่วงนี้ท่านจะมีทางการเงินเข้ามาเติมเต็มมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินที่อะไรที่ยังตกค้างตกเบิกอะไรอยู่ต่างๆนะครับก็จะได้รับเข้ามานะครับความสำเร็จก็จะมีความสำเร็จตกดึงดูดเงินนะครับด้วยความเป็นราชา ถือเหรียญนะครับที่จะบ่งบอกถึงความสำเร็จความปรารถนาของท่านความใฝ่ฝันของท่านนะครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ลูกน้องหัวหน้านะครับที่จะมีการมองถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จก็มีการ วางกลยุทธ์กันในทิศทางที่ดีเพื่อกอบโกยทางการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งระยะใกล้ระยะยาวนะครับเงินตราต่างประเทศนะครับก็บ่งบอกถึงตัวโดดเข้ามานะครับด้วยความเป็นไพ่เดทนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสของการดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาหรือสภาวะทางการเงินหรือทรัพย์สินนะครับที่อาจจะเข้ามาในช่วงนี้ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตผู้อื่นหรือเกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่นได้ด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ เข้ามาเติมเต็มให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับหรือบางท่านมีโอกาสต่างเงินก้อนใหญ่ทรัพย์สินมากมายเกี่ยวกับมรดกที่อาจจะเข้ามาได้ด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับคนที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วในเส้นทางการเงินนะครับก็จะมีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็จะมีโอกาสในการที่จะมีอาชีพทำและก็มีรายได้รายรับเข้ามาเติมเต็มนะครับก็เป็นโอกาสดีๆ หรือใครที่มั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการเตรียมการตรงการอะไรใหม่นะครับที่สร้างเส้นทางรายได้ทางการเงินเส้นใหม่ก็มาเติมเต็มให้มีความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสดีๆระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภต้องระมัดระวังนะครับในรายจ่ายที่เกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยนะครับท่านจะต้องควบคุมสภาวะการใช้จ่ายนะครับด้วยความ เป็นราชินีถือดาบนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาท่านมีผลกระทบกระเทือนในการใช้จ่ายเงินแล้วก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บต่างการเงินนะครับท่านก็จะต้องดูคุณค่าทางการเงินมากขึ้นนะครับด้วยความเป็นสีเหรียญนะครับจัดระบบระเบียบในการจัดสรรแบ่งการใช้จ่ายเงินที่ได้เข้ามานะครับแล้วก็รู้จักควบคุมอะไรที่สิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยในสภาวะ ที่สิ่งสำคัญในตอนนี้นะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้โดยเฉพาะการเจอกับพวกที่มาสร้างอะไรนะครับที่ตันให้ท่านลุ่มหลงได้ง่ายๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะเจ็ดถ้วยก็ขึ้นมาด้วยนะครับที่จะมาขวางเส้นทางโชคลาภของท่านอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะบางทีนั้น ใครมาสร้างสถานการณ์นะครับให้ดูหน้าเชิญชวนเชิญชวนดูให้น่าสนใจนะครับซึ่งอาจจะทำให้ท่านนั้นไปตกหลุมพราง ติดกับดักในคำเชิญชวนนั้นได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สามดาบก็ขึ้นมาด้วยบางทีก็มาจากแดนไกลนะครับข้อความที่ส่งมาในเรื่องการสื่อสารติดต่อกันมาจากถิ่นแดนไกลก็มักจะเจอกันบ่อยๆนะครับมาจากประเทศโน้นประเทศนี้นะครับที่ส่งเข้ามาใน ข้อความหรือในการติดต่อกันมาแล้วก็มีบอกอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยที่จะทำให้ท่านถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายๆเสียผลประโยชน์ได้ง่ายๆตั้ง The Tower ก็มาด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆด้วยก็ต้องระมัดระวังด้วยความรอบคอบเช่นกันนะครับเพราะจะทำให้ท่านนั้นไป ตกหลุมเสียผลประโยชน์ได้เช่นกันนะครับต้องมีการตื่นรู้ตื่นตัวอยู่เสมอนะครับด้วยความเป็น judgment นะครับให้ท่านใส่ใจในการที่จะดำเนินการทางธุรกรรมทางการเงินใดๆก็ตามนะครับก็มีความรอบคอบตื่นรู้ตื่นตัวอยู่ทุกขณะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับก็จะได้เป็นการป้องกันเซฟเงินของเราไว้ด้วยความปลอดภัยอย่าปรีพลามอย่ารีบด่วนตัดสินใจอะไรโดยที่ขาดความไตร่ตรองนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นรักษาเซฟเงินไว้ได้อย่างปลอดภัยนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับคนที่โสดนั้น บางคนก็อยากจะมีความรักนะครับแต่บางทีนั้นก็ยัง ไปเสนอ อะไรกับผู้หนึ่งผู้ใดแล้วบางทีก็เหมือนกับไปเจอพัดลมนะครับมีแต่สายหน้านะครับไม่ตอบสนองไม่ตอบรับในคำเชิญชวนเหล่านั้นก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับ ส่วนบางคนนะครับมีโอกาสที่จะพบรักเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับโดยจัดเมนขึ้นมาก็อาจจะถูกกำหนดจาก โชคชะตาวาสนาที่ส่งผลจากอดีตชาตินะครับที่ถูกกำหนดให้ได้มาพบกันใหม่ในชาตินี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการถูกกำหนดวางเส้นทางเอาไว้แล้วว่าจะได้พบกันช่วงไหนนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพัน นะครับแม้จะอยู่แดนไกลคนละประเทศก็ตามนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเดินทางมาพบมาเจอสร้างความผูกพันขึ้นนะครับเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ที่จะมีเข้ามานะครับแล้วก็เติบโตต่อไปที่จะเป็นคู่รักคู่สัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะครับ ส่วน บางคนนะครับในความรักความสัมพันธ์ บางท่านที่เพิ่งโสดหมาดๆก็มีนะครับบางทีเพิ่งอาจจะเคยมีรักมาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่งแตกแยกขึ้นมาก็ได้นะครับที่อาจจะความรักนั้นเจอกับผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนและก็อาจจะมีการเลิกราอะไรกันเกิดขึ้นได้เช่นกันมีถึงขั้นแตกหักนะครับก็เลยมาเป็นโสดใหม่ๆหมาดๆนะครับก็ยังอยู่กับการฟื้นฟูเยียวยากายใจต่อไปนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะมีในผลกระทบเข้ามาบ้างนะครับในความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปากมีเสียงกันในช่วงนี้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะอยู่ในช่วงของผลกรรมอาจจะส่งมาจากอดีตชาติก็ได้นะครับที่มีสภาวะอะไรก็มากระทบกระเทือนนะครับที่ทำให้มีหงุดหงิดหัวร้อนบ้างใจร้อนอะไรกันบ้างนะครับที่มีผลกระทบอาจจะมาสภาวะของความหึงหวงแหนบ้างอะไรที่อาจจะเข้ามานะครับบางทีอยู่ๆดีๆนะครับบางทีก็ไม่มีอะไร มาเป็นเหตุชนวนสำคัญอยู่ๆก็มีหงุดหงิดขึ้นมาง่ายๆได้เหมือนกันนะครับซึ่งอาจสภาวะนี้ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับก็เคยพบนะครับอันนี้ลักษณะที่ อยู่ๆกำลังหัวเราะอยู่ดีๆคลุกคลีกันอยู่ดีๆแต่ว่ามีผลกระทบขึ้นมาแบบปุบปับจำพลันทันด่วนในเสี้ยววินาทีนะครับด้วยแบบไม่ทันคาดคิดนะครับอยู่ๆก็ทะเลาะกันขึ้นมาเฉยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะส่งผลให้กระทบกระเทือนแล้วก็บางคู่ถ้าไม่ควบคุมอารมณ์ก็มีโอกาสในการที่จะไปถึงขั้นรุนแรงได้ด้วยเช่นกันนะครับต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะใครที่หึงหวงแหนนะครับที่อาจจะเข้ามาได้ด้วยสำหรับบางท่านในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีบางอย่างนะครับที่อาจจะเข้ามาโน้มน้าวให้เกิดการจิตใจไขว้เขวได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับด้วยเจ็ดถ้วยขึ้นมานะครับอาจจะมีอะไรก็มาเป็นสภาวะบางคนก็เข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เป็นเรียกว่ามายุแยงตะแคงรั่วนะครับเห็นคู่รักคู่สัมพันธ์ก็มีความสุขมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ครอบครัวก็มีปากมีเสียงได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลอารมณ์ให้สำคัญนะครับแล้วก็คำนึงถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงซึ่งรักกันอย่างมีคุณค่านะครับก็จะทำให้ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้น มีความมั่นคงต่อไปรู้จักยืดหยุ่นนะครับรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับรู้จัก อ่อนน้อมผ่อนต่อเอาผ่อนตามซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีให้มีความมั่นคงอย่างเป็นราชาถือเหรียญนะครับที่ดูแลใส่ใจกันอย่างมีคุณค่านะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะ เติมอะไรที่เป็นพลังใหม่ๆที่มีชีวิตชีวาเข้ามาดูแลนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับก็อย่างไรก็ตามหลายๆคู่ในช่วงนี้นะครับวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีนะครับเพราะว่าไพ่ตั้ง The Tower ขึ้นมานะครับแล้วก็อัศวินถือดาบก็ขึ้นมาด้วยสามดาบก็ขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์นะครับอาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาเยี่ยมเยียนท่านในกระทบกระเทือนเพราะว่าไม้เท้าก็ขึ้นมาไม่แรกนะครับอาจจะส่งผลถึงเรื่องของการ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเกิดขึ้นอาจจะด้วยสภาวะความหึงหวงนะครับสี่เหรียญที่ขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็ให้มองกันอย่างมีคุณค่าแล้วก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงต่อเนื่องต่อไปในทิศทางที่ดีอย่างที่กล่าวมานะครับนี่ก็คือสภาวะโดยรวมๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของมีนาคมนี้นะครับของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภและก็ลัคนาพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้มีความสำเร็จมีความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นที่เข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับขอบคุณครับ